ธุรกิจที่บ้านเลยค่ะ ตอนนี้เป็นไงบ้างคะธุรกิจก่อสร้าง
เยี่ยมมากเลยค่ะ ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีถือว่าเป็นปีที่รุ่งเรืองตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ มีอะไรดีๆเยอะ
อืม อืมผลประกอบการเป็นไงบ้างคะปีนี้
เยี่ยมมากเลยค่ะ ดีทุกอย่างแบบ happy
อืมมี plan ที่จะแบบขยายสาขาอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืมินก็ทำก็มีจะมีเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆอีกนะคะ ใช่
อืม
สำหรับจริงๆแล้วธุรกิจมันแบบมันเริ่มคืนทุนหรือเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพราะลงทุนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ช่วงนี้
เออมันก็อยู่ตัวของมันแหละค่ะ จริงๆมันก็รอเวลานิดหน่อยเพราะว่าเพิ่งเปิดไป
หลายคนก็มองว่าแบบรวยมากกลัวคนจับจ้องไหมคะเรื่องนี้
โอ้ไม่หรอกค่ะมินธรรมดาค่ะยังเด็กๆแล้วก็ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะค่ะ
อืม
กลัวโดนภาษี
กลัว
<chuckles> เยอะไหมคะ
อ๋อไม่ทุกอย่างทำถูกต้องค่ะ ไม่มีกลัวอยู่แล้วค่ะใช่
<laughs> พอรายได้มันยิ่งเยอะอย่างเงี้ยคนก็เริ่มยิ่งมองเรื่องรายได้เรื่องภาษีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
อืม ดีค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมินก็ไม่มีอะไรที่คือทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนหมดแล้วก็มีระบบมีสังกัดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ตรวจสอบไม่ได้เลย ใช่
อามีนล่าสุดเห็นบอกว่าเริ่มเพิ่งไปดูบ้านมาใหม่ซื้อแล้วหรือยัง
ใช่ ซื้ออุ๊ยซื้อนานแล
อ้า
วซื้อมาตั้ง3ปีแล้วค่ะแล้วก
อ้าวเหรอ็
แต่งเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีเวลาเพราะอย่างปีที่แล้วก็
อา
บินต่างประเทศเยอะมากค่ะบินมากกว่า10ประเทศแล้วก็ไปๆกลับๆไม่บ้านไม่เสร็จสักทีแล้วก็ช่วงปีใหม่เนี่ยเราก็ล็อกวันหยุดเพื่อที่จะทำบ้านให้เสร็จแล้ว
อืม
อา
ก็โอ้โฮรายละเอียดมันเยอะค่ะบ้านมันเป็น detail ที่ต้องเลือกเองต้องทำเองคือจะฝากใครทำไม่ได้อะค่ะใช่
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็ 90%แล้ว
อา
ใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้ได้ก็จริงๆเราก็ย้ายได้แล้วล่ะค่ะแต่ตอนนี้คิวงานก็เริ่มมาแล้วก็เบรกไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้ interior ทำต่ออีกแป๊บหนึ่งอะค่ะแล้วเดี๋ยวกลับไปย้ายของ
มูลค่ากี่สิบล้านดีคะบ้านหลังนี้
โอ้เยอะเหมือนกันค่ะ <chuckles> ก็เหงื่อแตกเลยบ้านหลังนี้
เออ
ใช่แต่ก็มีความสุขค่ะเพราะมันก็เป็นที่ที่เราได้อยู่กับครอบครัวแล้ว
อา
ก็มาจากน้ำพักน้ำแรงเราด้วยค่ะ
อาถึงหลักร้อยไหม
อ๋อไม่ยังค่ะใช่
อืม ตอนนี้มันพอตกเริ่มตกแต่งมันยิ่งเยอะเริ่มเยอะขึ้นไหมเริ่ม
มันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ยังเรื่องเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีจุดสิ้นสุดเลยค่ะ
อา
บานปลายไหมคะจากที่เราแบบกำหนดงบไว้อะไร
บานปลายบานปลายเยอะเลยค่ะแล้วก็จริงๆเราก็มันก็เป็นความชอบด้วยเนาะเราอยู่บ้านเราก็ อะไรเล็กๆน้อยๆที่ให้ตัวเองได้ก็ให้อะค่ะใช่
จะได้ฤกษ์ย้ายเข้าไปอยู่เมื่อไหร่คะ
อืมจริงๆเราก็เป็นฤกษ์สะดวกนะคะก็ไม่ได้มีแบบฤกษ์งามยามดีอะไร
อืม
อันนี้คืออยู่ด้วยคนเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่าย้ายไปหมดเลย
ก็ทั้งครอบครัวค่ะใช่แต่บ้านหลังเก่าก็ไม่ได้ทิ้งก็ไปๆมาๆอยู่เพราะว่าอยู่ใกล้กันอยู่หมู่บ้านเดียวอยู่หมู่บ้านเดิม
อืมล่าสุดก็มีหมอดูออกมาทักค่ะว่าปีนี้เป็นปีทองของเราแบบจะดังมากๆเลย
อืมดีค่ะก็ถ้าเขาคิดอย่างนั้นก็ดีค่ะเพราะว่า ก็มันก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะเออก็เห็นดูกันหลายดวงแล้วหลายปีทุกปีเลย
อืม อืมๆ
อืมก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะใช่ก็เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดทุกๆปีนั่นแหละค่ะ
อืมมันเป็นปีชงด้วยเรากลัวมันจะมีอะไรมาขัดไหมคะ
อืมไม่นะคะจริงๆแล้ว แต่ละปีมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันนั่นแหละค่ะเรา ถ้าไปคิดมากก็อาจจะวิตกจริตได้ถ้าเกิดว่าเราสบายๆให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องอยู่บนความไม่ประมาทแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขแค่นั้นก็พอแล้ว
ตัวเรามีไปแก้ปีชง
ไม่เคยเลยค่ะใช่
เหมือนเราไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่
จริงๆแล้วไม่เคยลบหลู่นะคะใช่แต่ว่าก็จริงๆแล้วหาเวลาไปทำค่อนข้างยากเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่คิวงานก็จะต้อง ทำงานจริงๆแล้วความรับผิดชอบก็ยังต้องรับผิดชอบอยู่อย่างเงี้ยใช่ก็เลยไม่ได้ไปกัน
เห็นว่าปีนี้แบบผู้ใหญ่เตรียมดันแล้วขึ้นเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของช่อง
จริงๆมินรู้สึกว่าผู้ใหญ่ก็ดันตลอดนะคะ <chuckles> ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสมินตลอดแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็แฟนคลับทุกคนด้วยก็ไม่ใช่แค่ปีนี้หรือปีหน้านะคะก็มินก็รู้สึกว่ามินได้รับโอกาสที่ดีตลอดแล้วมินก็เต็มที่ทุกปีค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่า
ปีนี้รับละครกี่เรื่องคะ
ปีนี้3ค่ะเพราะเดี๋ยวจะมีแล้วก็จะรับอีกเรื่องหนึ่งด้วย
ปกติจะไม่ค่อยเห็นหน้าเราติดๆสักเท่าไหร่ในละคร
ใช่แต่ว่าปีนี้พอดีว่ามันก็มีโอกาสได้ มันก็เป็นจังหวะที่โอเคมันลงล็อกอะไรหลายๆอย่างอะเพราะว่าบางปีรับไม่ได้เพราะว่าติดอะไรบางอย่างเงี้ยเราก็เลี่ยงไม่ได้
ตัวเรามองว่าหนักไปไหมคะ3เรื่องปีหนึ่งปกติรับ ปีละกี่เรื่องเอง
ก็อาจจะหนักเหมือนกันแต่ว่า2เรื่องแรกก็คือวันเดียวกันอยู่แล้วไงคะใช่ก็คือจันทร์อังคารพุธอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมี gap อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออถ้าทำได้ก็ทำ
เราแบ่งเวลายังไงคะทั้งธุรกิจด้วยละครด้วยอะไร
ส่วนใหญ่ธุรกิจจะเป็นตอนกลางคืน <chuckles> ส่วนใหญ่เป็นประมาณแบบถึงตี 3อะไรอย่างเงี้ยใช่ ก็ไม่ค่อยนอนค่ะช่วงนี้ก็สนุกกับงานแล้วก็ตั้งใจทำงาน
โอเคค่ะ
ครับพี่มิน ครับพี่มินครับเหมือนละครมันเรตติ้งไม่กระเตื้องเลยเพราะว่าเขามองว่าแบบ บทมันเอื่อยๆอะไรเงี้ยมีความ
จริงๆแล้วอะมินก็ บอกว่าต้องบอกว่าทีมงานทุกคนเต็มที่นะคะไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทหรือว่า production ต่างๆแต่ว่าอาจจะมีหลายปัจจัยเนาะอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้นะคะบางเรื่องก็บทดีแต่ก็ออกมาก็ไม่ดีก็ timing เป็นช่วงปีใหม่ด้วยหลายๆปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่โทษใครเรารู้แต่ว่าทุกคนเต็มที่แล้วเราก็ขอบคุณทีมงานทุกคนค่ะ
แบบคนเขาก็ชมว่าแบบเรากับพี่เวียร์คือเข้าขากันมากเป็นแบบเหมือนพจมานกับชายกลางที่แบบเป็นเวอร์ชันที่แบบโอเคที่สุด
ดีนะจริงๆแล้วดีใจเพราะว่า มินต้องบอกเลยว่ามินทุ่มเทกับการเล่นละครเรื่องบ้านชายทองแล้วก็พจมานสว่างวงศ์มากเพราะว่า มินก็ขึ้นชื่อว่าพจมาน 2015 เนาะแล้วก็ บทค่อนข้างเครียดต้องบอกเลยว่าตอนที่มินเล่นนี่ บางวันกลับบ้านร้องไห้อยู่กับความเครียดค่อนข้างสูงเพราะว่าตัวพจมานเนี่ยกดดันมากแล้วก็ มินถ่าย7วันน่ะมีอยู่อาทิตย์หนึ่งที่แบบ แทบจะไม่ได้เป็นตัวเองเลยเพราะว่าตื่นมาตี 5ออกไปถึงกองแต่งหน้าเข้าฉากเป็นพจมานแล้วก็กลับถึงบ้านเลิก4ทุ่มนอนตื่นมาเป็นพจมานอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเป็นไซเคิลที่ค่อนข้างเครียดมากช่วงนั้นแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนดีกว่าที่เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงช่อง7ด้วยแล้วก็ค่ายดาราวิดีโอด้วยค่ะก็มินว่าทุกคนเต็มที่แล้วแล้วก็ออกมาได้ขนาดนี้ก็เยี่ยมแล้วค่ะมินก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยละกัน